มานี่ก่อนครับอันมีอะไรจะเล่าให้กับพี่ๆได้ฟังกันนะฮะสำหรับท่านใดที่อยากจะได้รถครอบครัวใช้งานสักคันหนึ่งนะครับมีตัวเก่าแต่ไม่เก่ามาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับอันรบกวนตรงนี้นิดนึงนะครับถ้าเกิดกำลังดูอยู่และยังไม่ได้กด subscribe อันฝากรบกวนพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับฝากกด subscribe ให้กับช่อง YouTube ปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะฮะก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับช่วงนี้เราก็จะมีการตามกระแสหน่อยส่วนใหญ่ถ้าเกิดอย่าง หลายๆท่านนะครับที่เขามาจากภูมิลำเนาและมาทำงานในกรุงเทพนะฮะเขาก็ต้องอยากมีรถไว้ใช้เป็นของตัวเองนะครับไว้เดินทางไว้ใช้ในชีวิตประจำวันไว้ใช้ในการเดินทางไปทำธุระนะครับต่างๆนานามากมายแล้วแต่แบบไหนก็ตามนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันอยากให้ดูคันนี้นิดนึงครับเป็นตัวรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่เก๋ามากนะฮะแต่สภาพเหมือนออกห้างป้ายแดงนะครับตัวนี้นะฮะ MU เซเว่นนะครับเครื่อง สามพัน ดีเซล นะฮะเป็นตัวท็อปนะครับ เราจะเห็น MU เซเว่นเนี่ยที่ปฏิพัทธ์ออโต้เยอะไม่เยอะ ถ้าเกิดเป็นคนที่อยู่กับรถนะครับ ที่นี่ทุกวันนะหรือว่าในความคิดเห็นนั้นนะครับอันนี้คือส่วนตัวเราอาจจะไม่ได้เห็นเยอะมากไม่ได้มีเกินห้าคันหรือว่าไม่ได้มีเกินสิบคันมันจะมีมาเป็นช่วงๆอาจจะไม่ได้เยอะแต่ในทุกคันนะฮะอันอาจจะมีการส่งมอบไปแล้วบางส่วนหรือว่าอาจจะยังอยู่ตอนนี้บางส่วนนะครับอันรับประกันเลยว่า MU เซเว่นที่เราซื้อและคัดมาให้กับพี่ๆได้เลือกเป็นเจ้าของนั้นสภาพคับแก้ว นะครับดีก็ต้องดีจริงๆถูกก็ต้องถูกจริงๆดีและถูกมันทำอยู่ได้จริงนะครับเพราะนั้นน่ะไม่ได้ขายเอาอะไรเยอะมากครับ เราต้องบอกว่าแบบนี้เลยขายเอาเท่ขายเอาเฟี้ยวนะฮะเพราะนั้น MU เซเว่นคันนี้เนี่ยถ้าเกิดดูคลิปอ่านมานะพี่ๆครับตัวนี้จองร้อยเดียวพอนะฮะ ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยกับตัวรถ ปีต่ำๆแบบเนี้ยโอ้อันลืมบอกปีตัวนี้ปีสองพันสิบเอ็ดนะครับ ส่วนมากเราจะเจอปัญหากับตัวโคมไฟหน้าบ่อยเพราะว่าถ้าเกิดรถที่ไม่ได้มีการบำรุงดูแลรักษาเนี่ยไฟหน้ามันจะเหลืองถูกต้องไหมฮะ แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยเห็นไหมฮะใสกิ๊กเลยนะครับใสกิ๊กกิ๊กเลยแต่มงแต่มอโครเมียมต่างๆคือยังใสกิ๊กหมดเลยนะฮะกระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าแพลตินัมเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นตัวอ่า Gold Series อะไรแบบนี้โลโก้มันจะเป็นสีทองนะฮะอันนี้ดูกันแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ อ่าสกู๊ปดักลมบนฝากระโปรงแสดงว่าตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน ดีเซลแล้วเป็นอะไรต่อครับเป็น วี จี เอส นะฮะหรือว่าเทอร์โบแปรผันนะครับคราวนี้เนี่ยให้ดูตัวห้องเครื่องกันนิดนึงครับ ตัวนี้ฝาเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวสีเงินนะ เป็นตัวฝาเครื่องสีเงิน ก็อย่างนั้นได้มีการบอกถ้าเกิดเป็นตัว Gold Series เนี่ยมันจะเป็นสีทองนะครับ เครื่องในรหัส สี่ เจ เจ หนึ่ง ครับ อินเตอร์อยู่ด้านบนนะฮะแบตเตอรี่อันเปลี่ยนใหม่กรองอากาศอันเปลี่ยนใหม่นะครับระบบเบรกต่างๆอันมีการดูอันมีการ service อันมีการเช็คให้หมดทุกอย่างสายพานพัดลมพัดลมหม้อนงหม้อน้ำไม่มีฝาโก่งนะฮะกำลังอัดตัวทดเกียร์นะครับในล็อกการเข้าเกียร์ทุกอย่างคือใช้ได้ตามปกติทั้งหมดฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นของเดิมนะฮะแต่มันไม่ได้มีสภาพที่น่าเกลียดนะครับไม่มีขาดเลยแหละนะอาจจะมีการล่องรอยการใช้งานมาบ้างตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็จะมีเป็นฉนวนกันความร้อนนะฮะหลังแผงเครื่องยนต์ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ การใช้งานตัวรถอ่ะมันน้อยพี่บี้ดูดีๆนะ ตะเข็บด้านข้างนะฮะน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับ คือให้อ่านเรียนให้ทราบตามตรงอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้อ่านพูดเรื่องจริงนะครับมันหาไม่ได้แล้วสภาพแบบนี้ มันเป็นไปไม่ได้ฮะที่เราจะแวะไปตามบ้านเรือนแล้วจะมาเจออย่างแบบนี้มันไม่มีอีกแล้วครับ หลายท่านอาจจะเห็นว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ยังมีบางท่านที่สนใจตัวรถรุ่นนี้อันกล้า confirm เลยนะฮะคราวนี้เนี่ยรถจะเป็นยังไงก็ตามแต่จะสวยโครงสร้างจะดีทุกอย่างจะเลิศเลยอย่างเนี้ยได้มีการพูดมาแต่ราคาเนี่ยไม่แพงครับ ตัวนี้อันขายเอาเท่เลยขายในราคาที่โคตรถูกเลยเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปอันมาบอกราคาอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างเอาแบบจริงๆเนี่ยตัวนี้ก็คือฟรีดาว นะครับเพราะว่ายอดจัดไฟแนนซ์มันได้เยอะ น้ำมันเครื่องอันเปลี่ยนให้ตั้งศูนย์ถ่วงล้ออันทำให้นะครับตรงนี้ไม่ต้องร้องขอนะอันสามารถจัดการได้เลยนะครับเราไม่ต้องมายืนแบบ เอามือกุมเป้าแล้วก็ต้องรอฟังลูกค้าต้องการสิ่งใดบ้างอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับตรงนี้อันดำเนินการแล้วก็จัดการให้ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วอย่างที่บอกนะฮะเราต้องมองในสองมุมนะครับคนอื่นอาจจะคิดยังไงตรงนี้อันไม่แน่ใจและอันก็ไม่ทราบด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นในมุมของของเราเนี่ยเราต้องคิดล่วงหน้าคิดเกินล่วงหน้าคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูในมุมของคนขายและเราก็ต้องดูในมุมคนซื้อเราก็ต้องคิดล่วงหน้าเกินมากกว่านั้นด้วยมันต้องเป็นแบบนี้นะครับ ยางเนี่ยเปลี่ยนใหม่สี่เส้นนะฮะเป็น Maxxis Bravo นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยางปียี่สิบสอง Mu เซเว่นเนี่ยระบบเบรกของมันเนี่ยนะฮะข้างหน้าจะเป็นดิสข้างหลังจะเป็นดรัมนะครับ แล้วก็ตัวสีด้านข้างโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อนะฮะยางต่อขอบกระโปรงนะครับ สวยกิ๊กเลยนะรถมันใหม่มาก แต่ถ้าเกิดถามในเรื่องตัวปีปีมันอาจจะไม่ได้ใหม่ครับปีเป็นปีต่ำนะปีสิบเอ็ดแต่ก็ถือว่าไม่ได้ต่ำจนแบบน่าเกลียดนะฮะถ้าเกิดอย่างแบบนี้มันก็จะสิ้นสุดอยู่ประมาณปีอ่าสิบสอง สิบสามถ้าเกิดอันจำไม่ผิดนะ แต่มันเสียอย่างเดียวก็คือถ้าเกิดอย่างเรารู้รู้แค่ว่ามันเป็นตัว MU เซเว่นเนี่ยแต่รุ่นย่อยมันมีเยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็น Choice นะฮะ Super Titanium Super Platinum ดี วี ดี Navigator หรือว่าบางตัวไม่มี วี จี เอส ตัวรุ่นย่อยเนี่ยมันเยอะมากนะครับสำหรับอย่างอันเองเนี่ยอันขาย MU เซเว่นมาหลายคันนะอันก็ยังจำบางตัวไม่ได้เลยเพราะนั้นมันต้องสังเกตในเรื่องของออปชั่นแล้วก็ตัวด้านธงด้านท้ายอะไรอย่างพวกนี้ด้วยนะครับฟิล์มเลือกเบอร์ได้เดี๋ยวอันติดให้ฟรีนะครับคิ้วกันศาสตร์มีให้แล้วแต่ฟิล์มเนี่ยมันจะเป็นตัวเบอร์บางนะเหมือนครึ้งๆสีฟ้าไฮบริดแต่ถ้าเกิดจะเอาเป็นตัวเบอร์ทึบเดี๋ยวเปลี่ยนให้ฟรีนะฮะคิ้ว ขอบด้านข้างกระจกเป็นโครเมียมนะครับนี่ตรงเนี้ยมีการขัดให้หมดไฟลงไฟเลี้ยวมันดูให้หมดไม่มีเหลืองนะครับเห็นไหม ไม่เหลืองนะ เป็นตัวสีมันจะขุ่นๆนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยคือจะเป็นของเดิมเลยใสเลยนะเบ้ารองมือมือปงมือเปิดนั้นขัดให้ใหม่หมดมันอาจจะมีบ้างครับเพราะว่าพวกนี้คือมันสัมผัสกับมือเรา เพราะนั้นมันอาจจะมีบ้างอันนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยรถใช้งานนะฮะอันบอกว่าอันขายตามสภาพหรือไม่ไม่ใช่นะครับ อันมีการรับประกันนะ อันนี้ต้องบอกก่อนไม่ใช่ว่าอันขายตามสภาพนะ ปีแบบนี้ราคาอย่างนี้อันไม่ได้ขายตามสภาพนะครับและไม่กล้าขายตามสภาพด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ซื้อกับอันเนี่ยอันมีการรับประกันหลังการขายให้อัน service ดูแลทั้งระบบก่อนที่จะมีการส่งมอบให้ ตัวนี้เป็นจอติดรถมานะครับของเดิมนะเป็นจอ touch screen อ่ามี navigator นะครับมีกล้องมองหลังครบเลยฮะมันจะเป็นตัวระบบ iGenie ตัวแรกนะครับแล้วก็ภายในก็จะเป็นการตกแต่งด้วยลายไม้ลายไม้เนี่ยคือมันจะมีสองแบบมันจะมีสีน้ำตาลเข้มกับเป็นตัวกึ่งสีเบจอย่างนี้แล้วก็จะมีเป็นตัวสีด้านแล้วก็จะมีเป็นตัวสีเงานะ MU เซเว่นจะทำออกมาเป็นประมาณสี่แบบนะฮะตัวนี้เกียร์ธรรมดา นะครับเกียร์ธรรมดาใช้งานได้ตามปกตินะครับ วงเบาะทุกอย่างมีการสปาให้หมดนะฮะแล้วก็ ไอเนี้ยมันแปลกเสาอากาศมันจะมาชิดยิมริมอยู่ฝั่งนี้ปกติเสาอากาศมันอยู่ตรงกลางนะแต่ MU เซเว่นดูมันทำเสาอากาศมาตรงนี้แปลกนะเราไม่ค่อยได้เห็นกับตัวรถที่ทำเสาอากาศแบบนี้มาบ่อยนะฮะคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านท้ายกันบ้าง ฝาท้ายเดิมครับรถไม่เคยมีการโดนชนท้ายมาแน่นอน อันนี้สามารถเชื่อและก็มั่นใจในสิ่งที่อันบอกได้ ก่อนหน้านี้ครับเราดูมาหลายๆรุ่นถ้าเกิดมันยังอาจจะพูดไปแล้วความน่าเชื่อถือมันอาจจะเกิดขึ้นไม่เยอะมากนะครับสามารถมาดูรถตัวจริงที่ร้านได้ เพราะนั้นอันค่อนข้างที่จะซีเรียสนะในคลิปเนี่ยมันต้อง มันสวยอะนะดูในคลิปเนี่ยมันสวยเลยเพราะนั้นมาดูรถตัวจริงที่ร้านมันก็ต้องตรงปกเหมือนกับดูในคลิปนะครับ มือเปิดฝาท้ายนะฮะใช้งานได้ตามปกตินะครับ โช้คฝาท้ายนี่ก็ไม่มีแตกไม่มีรั่วไม่มีซึมนะฮะ ตัวนี้เนี่ยการพับเบาะมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือใน step แรก แล้วก็จะมีในอีก step หนึ่ง การพับของ MU-7 เนี่ยจะเป็นสอง step แบบนี้ นะครับมันจะเหลือพื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยถ้าเกิดเป็นตอนท้ายค่อนข้างที่จะเยอะแอร์ราวการวางตำแหน่งของตัวแอร์เป็นลักษณะที่แปลกนะเพราะว่าอย่างถ้าเกิดตอนที่สามเนี่ยมันจะสาดมาตรงอ่าศีรษะพอดีแต่ถ้าเกิดอย่างตอนที่สองเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นแอร์แบบรถตู้นะฮะเห็นไหมฮะคือมันจะมาอยู่ตรงตัวเสากลางนะครับอันว่าในการวางตำแหน่งของตัวช่องแอร์แบบนี้น่าจะเกี่ยวกับการเดินสายแอร์ด้วยนะครับแต่มันก็น่าจะมีการคิดในเรื่องของลักษณะและก็การปล่อยระบบปรับอากาศอะไรอย่างพวกนี้เนี่ยมาเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้ว ส่วนอย่างตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะเป็น Primo นะฮะ Primo แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว Super Titanium นะครับมันจะมีแพลตินัมด้วยนะอันนี้เราต้องดูกันดีๆ ตัวรุ่นย่อยมันค่อนข้างที่จะเยอะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตรงนี้มันคือความรับผิดชอบของอันนะถ้าเกิดไหนๆจะซื้อทีแล้วก็รุ่นย่อยก็ต้องดูให้มันดีแล้วก็ให้มันถูกต้องเพราะว่าอย่างสำหรับอันคิดนะหลายคนอาจจะบอกว่ายอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยคือมันห่างกันไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเกิดเรามองในเรื่องตัวความถูกต้องเราก็ต้องรู้ด้วยว่าตัวเนี้ยที่เราเอาเข้ามาขายเนี่ยหรือว่าเราจะจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าเนี่ยมันเป็นตัวไหนกันแน่ แต่ก็ถือว่าอย่าห่างเลยจะดีกว่าเน้นความถูกต้องไว้จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะฮะพี่ๆครับรถเจ็ดที่นั่งคันเนี่ย อันอยากจะนำเสนอให้สุดความสามารถอันอยากจะขายให้ได้ก่อนสิ้นปีนี้ และอันอยากจะขายให้ได้ภายในเดือนนี้ สำหรับอย่างตัวนี้เนี่ยอันไม่รู้ว่าพี่ๆสนใจกันเลอะ หรือว่าน้อย นะครับถ้าเกิดพี่ๆสนใจกันเลอะ ติดต่อมาได้เลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ คำว่าเยอะของอันเนี่ย ต้องมาดูกันว่าใครจะได้เป็นคนครอบครอง ตัวนี้นะครับพี่ๆราคาอันขายนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หลายท่านออกอาจอาจจะดูเป็นการตั้งราคาไว้แบบนี้ต่อลงต่อรองได้ครับอันตั้งราคาไว้เพื่อให้ตัวรถมันมีราคาแต่ไม่ได้บอกว่ามันไม่สามารถต่อรองได้ อันอาจจะพูดเกี่ยวกับตัวรถหรือและอันอาจจะพูดเกี่ยวกับตัวราคาน้อยแต่ถ้าเกิดมาลองสัมผัสแล้วพี่ๆจะรู้ดีนะครับอันอาจจะไม่ได้มีเครดิตจากปากลูกค้าท่านอื่นให้กับพี่ๆดูนะเพราะว่าบางคนเขาไม่อยากออกสื่ออันนี้อันก็ต้องขอโทษด้วยแต่ถ้าเกิดตัวของพี่ๆเองมาลองสัมผัสดูอ่านก่อนเดี๋ยวอันจัดของดีๆให้นะฮะตัวนี้จองร้อยเดียว อันให้ขับฟรีสามเดือน ถ้าเกิดเข้าเงื่อนไขเนี่ยเดี๋ยวอันลดตัวดอกเบี้ยให้ถูกๆได้ นะครับแล้วก็ สำหรับเครดิตดีฟรีดาวได้เลยฮะ mu เซเว่นคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับอีกคันที่น่าใช้อ้อลืมไปอย่างหนึ่งน้ำมันเดี๋ยวอันเติมให้เต็มถังนะโอเคนะเอาแบบนี้นะพี่ๆถ้าเกิดชอบคันนี้พี่ๆก็สามารถโทรมาได้ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ ที่อื่นอาจจะมีครับหรือว่าแห่งหนไหนอาจจะมีแต่ที่ดีที่สุดอยู่ที่นี่และซื้อกับอันเท่านั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทยอนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง